ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก Monday Night วันนี้ก็มีเตะอยู่ 1 คู่ก็จะเป็นทางด้านเลสเตอร์แชมป์จากเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ถือว่าเป็นน้องใหม่หน้าเก่าจะเปิด King Power Stadium ต้อนรับการเยือน Tottenham Hotspur นะที่จบอันดับ 5 ในปีที่แล้ว ก็ถือว่า Head to Head ก่อนที่ทางด้านเลสเตอร์จะตกชั้นไปเนี่ยเป็นบอลบ้านใครบ้านมันเลสเตอร์เล่นในบ้านชนะไป 4-1 แล้วก็สเปอร์เล่นในบ้านชนะไป 6-2 ภาพรวมในการเจอกันของ 2 ทีมนี้ 10 เกมหลังเนี่ยเป็นทางด้านเลสเตอร์เอาชนะได้ 3 เกม แล้วก็เป็นสเปอร์ที่เอาชนะได้ 7 เกม โดยที่ไม่มีผลเสมอกันเลย ส่วนฟอร์มช่วง pre-season ของเลสเตอร์เล่นไปทั้งหมด 5 เกม พวกเขาชนะ 2 แล้วก็แพ้ 3 เกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ล็องมา 3-0 ส่วนทางฝั่งของทอตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยพวกเขาลงเล่น pre-season ไปทั้งหมด 7 เกม เอาชนะไป 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 เกม 2 เกมที่แพ้คือการแพ้กับไบเยิร์นมิวนิกทั้ง 2 เกมเลย สภาพความพร้อมก่อนเตะวันนี้ถือว่าเลสเตอร์ค่อนข้างมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเจมี่วาร์ดี้พัสสันดากาวันนี้จะไม่พร้อม ส่วนตัวอื่นที่พร้อมสำหรับเกมวันนี้สำหรับเลสเตอร์ก็จะเป็นทางด้านดาวรุ่งอย่างมาดีวีดี้รวมไปถึงบัวนานอเต้วันนี้ก็พร้อมตัวเก่าๆอย่างแฮร์รี่วิงวันนี้ก็พร้อมนะก็ถือว่าวันนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยสมบูรณ์เลยนะสำหรับเลสเตอร์ส่วนทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยเรียกว่ามาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์หน้าป้ายแดงอย่างโดมินิกโซลังเก้นะครับแล้วก็ซอนฮึงมินเดยันคลูเชฟกี้แล้วก็เด็กเก่าอย่างเจมส์แม็กกิสันก็พร้อมที่จะเจอกับทีมเก่า ก็ถือว่าวันนี้นะครับสเปอร์เนี่ยบังคับชนะ 1 ประตูได้1คะแนนชนะ 2 ประตูหิ้วเลย ก็ดูจากสภาพความพร้อมวันนี้แล้วจิ้งจอกสยามเนี่ยอาจจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านเล็กๆนะแต่การที่พวกเขาขาดตัวผู้เล่นหลักๆ ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะแนวรุกเนี่ยอาจจะส่งผลต่อเกมวันนี้ ส่วนสเปอร์เนี่ยค่อนข้างมาด้วยทีมที่พร้อมและ full team มากกว่า แล้วก็ประสบการณ์ระหว่างอังเก้กับทางด้านคูเปอร์เนี่ยก็ยังมองว่าอังเก้ดูดีกว่า และปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาก็พาสเปอร์จบได้ถึงอันดับ 5 วันนี้มีลุ้นที่จะประเดิม 3 คะแนนให้กับสเปอร์วันนี้วัดใจไปที่ทีมเยือนอย่างทอตแนมฮอตสเปอร์ส่วนบทวิเคราะห์เต็มทุกอย่างไปเจอกันในไลฟ์สดเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ